เกิดอะไรขึ้นกับเกมที่ซาอุสามารถล้มแชมป์อเมริกาใต้อย่างอาร์เจนตินาไปด้วยสกอร์2-1 แบบชนิดที่ว่าช็อกโลกกันเลยทีเดียว โดยเกมนี้ทั้งซาอุและอาร์เจนต่างจัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงฟาดแข่งกันอย่างเต็มระบบ อาร์เจนนำโดยเมสซี่สตาร์ดังตัวเก่งของพวกเขา เลาตาโร มาติเนส และดีมาเรีย ส่วนซาอุก็ขนตัวหลักลุยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดคานู อันฟาเรส และอันดาวซารี คนทำประตูชัย เกมคู่นี้สู้กันได้อย่างสนุกครบรส และเป็นทางอาร์เจนขึ้นนำไปก่อนจากลูกจุดโทษในนาทีที่ 10 และเป็นเมสซี่สังหารไม่พลาด จากนั้นเป็นซาอุเดินหน้าครองบอลบุก เพื่อหวังจะเอาประตูคืน และอาร์เจนก็ได้รับแล้วรอสวน แต่ก็ยังไม่สามารถเจาะแนวรับอาร์เจนได้ จนมีจังหวะให้อาร์เจนโจมตีแทงบอลทะลุช่องตักบอลข้ามแนวรับ และส่งบอลเข้าไปตรงตาข่ายอยู่หลายลูก แต่ก็ไม่ได้ประตู เพราะไม่ผ่านกับดักล้ำหน้าของแผงหลังซาอุได้ พอเริ่มครึ่งหลังเป็นฝ่ายซาอุทำเกมรุกได้คึกคักกว่า และได้ประตูตีเสมอจากอันเชียรี นาทีที่ 49 จากนั้นไม่พอเหมือนซาอุได้ใจ ก็มาได้ประตูสร้างนำในนาทีที่ 53 จากจังหวะกองหลังอาร์เจนไม่กล้าเข้าบอลอันดาวซารี จนทำให้อันดาวซารีปั่นเข้าไปอย่างสวยงาม จากนั้นอาร์เจนก็พยายามโหมบุกหนัก และเปลี่ยนตัวทีเด็ดลงมามากมาย แต่ก็ไม่สามารถทำประตูซาอุได้ จบเกมซาอุดีอาระเบียช็อกโลกเฉือนชนะอาร์เจนตินาไปได้2-1 มันจริงๆครับคู่นี้ซาอุเล่นได้สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆหักปากกาเซียนทุกสำนักล้มยักษ์ใหญ่ดีกรีแชมป์อเมริกาใต้ได้ แบบนี้นัดต่อไปของกลุ่มนี้ก็ลุ้นกันสนุกสุดมันแน่นอนครับ สถิติที่น่าสนใจอาร์เจนยิงไปทั้งหมด 15 ครั้ง เข้ากรอบ 6 ครั้ง ซาอุยิงไป 3 ครั้ง เข้ากรอบ 2 ครั้ง และเป็นประตูทั้ง 2 ครั้ง คมจริงๆ การครองบอลของอาร์เจนครองบอลไป 69% ซาอุครองบอลไป 31% นัดต่อไปอาร์เจนจะพบกับเม็กซิโก ส่วนซาอุจะพบกับโปแลนด์ อาร์เจนต้องชนะสถานเดียว ถ้ายังหวังเข้ารอบ ส่วนซาอุถ้าพวกเขาไม่แพ้หรือเบียดชนะได้เหมือนเกมนี้ พวกเขาก็น่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้สำเร็จครับ
ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ต.ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ